สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผม MaYu Studio นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการสร้างรายได้จากแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ นั่นก็คือแพลตฟอร์ม Redbubble นะครับบางคนอาจรู้จักแล้ว บางคนอาจจะไม่รู้จัก ผมขอแนะนำสักนิดนึงว่า Redbubble เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เปิดโอกาสให้กับศิลปิน หรือว่านักออกแบบนะครับต่างๆเนี่ยสามารถอัปโหลดงานศิลปะของตนเองได้ โดยผ่านผลิตภัณฑ์ ที่ Redbubble เขามีนะครับ เช่นพวกเสื้อยืดนะครับ วูดสติกเกอร์ ผ้าคลุม หรือแม้กระทั่งเคสโทรศัพท์ แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกเยอะนะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้ โดยระบบการทำงานของ Redbubble เนี่ยเป็นแบบ Print on Demand นะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า พี โอ ดี ซึ่งหมายความว่าเมื่อลูกค้าเนี่ยมีการสั่งซื้อสินค้าของเราไป ไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อยืด แก้วน้ำ สติกเกอร์ หรือว่าผ้าคลุม หรือว่าเคสโทรศัพท์เนี่ยทาง Redbubble เนี่ยครับจะเป็นคนจัดการปริ้นแล้วก็จัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าโดยตรง โดยเราเนี่ยไม่ต้องดูแลเรื่องกระบวนการผลิตหรือจัดส่งเองเลยนะครับ ซึ่งมันสะดวกมากๆ แต่เนื้อหาข้างในเว็บเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่ ซึ่ง จะต้องใช้ความเข้าใจ เล็กน้อยนะครับ ถึงจะสามารถ ทำรายได้ในแพลตฟอร์มนี้ได้นะครับ ผมจะพาทุกคนเนี่ยเข้ามาดูในส่วนของตัวเว็บนะครับ ซึ่ง ใน Redbubble เนี่ยก็จะมี ร้านค้าผมเรียกว่าผู้ขายแล้วกันเนาะซึ่งผู้ขายเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามระดับ จะมีผู้ขายระดับธรรมดา ผู้ขายระดับกลาง แล้วก็ผู้ขายระดับพรีเมียม ซึ่งผู้ขายระดับธรรมดาเนี่ย เวลา มีสินค้าออกไปสักชิ้นเนี่ย ก็จะมีการเสียค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ ซึ่งไอ้ส่วนของการเสียค่าธรรมเนียมเนี่ย ก็จะคิดตามสัดส่วนไป แล้วก็ในส่วนของผู้ขายระดับธรรมดาเอ้ระดับกลางเนี่ย ขออภัยนะครับ ในส่วนผู้ขายของระดับกลางเนี่ยก็จะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมและ ก็จะ up level ขึ้นมาหน่อยนะครับ ส่วนระดับสุดท้ายคือระดับพรีเมียมนะครับเขาก็จะอยู่ใน ระดับที่ค่อนข้าง เห็นร้านค้าเขาได้ง่ายประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็น หน้าตาของ Redbubble นะครับ ในส่วนของข้างในก็จะมีพวกเนี่ย สินค้าที่ผู้ขายเนี่ยออกแบบกัน อันนี้ก็จะเป็นหมีนะครับ สวยอยู่นะ ซึ่งผมก็ดูมาคร่าวๆว่าแหละ ก่อนที่จะมาอัดคลิปนะครับ ก็คือผมมองไว้เป็นที่ รูปหัวกะโหลกนะครับ ลายเสื้อที่เป็นรูปหัวกะโหลกนะครับ อันนี้ก็เป็นสินค้าที่เขาออกแบบกันนะครับ ส่วน มุมข้างบนตรงนี้นี่อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับประเภทของเสื้อนะครับ เป็นทีเชิ้ตเป็นวูดนะครับ เป็นกางเกงเป็นกระโปรง ตรงนี้จะเป็นส่วนของสติกเกอร์นะครับ เคสโทรศัพท์ นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกกับ เกี่ยวกับงานอาร์ตต่างๆนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับอลองเข้าไปดูในพวกงานอาร์ต ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับงานอาร์ตนะครับ งานที่สร้าง รูปภาพของดิจิตอลนะครับ อของใช้ภายในบ้านก็มีด้วย พวกแก้ว พวกผ้าคลุมต่างๆ สำหรับเด็กก็มีนะครับ เสื้อผ้าเด็กอะไรต่างๆ ผมมองไว้ที่เสื้อยืดนะครับ ซึ่งลายที่ผมจะออกแบบก็คือเป็นเกี่ยวกับลายกะโหลก ซึ่งผมไปหาข้อมูลมาเบื้องต้นนั่นแหละนี่ครับ อยู่ตรงนี้ ลองเข้าไปดู โอเค ของเขาเป็นลายธรรมดา ข้อดีของ Redbubble คือเราสามารถที่จะดูแบบของคนอื่นได้ด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดู อันนี้คือเข้าไปเจาะลึกนะครับ เนี่ยเราเข้ามาดูแบบของอื่นได้ด้วย เมื่อเราเห็นว่ามันน่าจะสามารถที่จะ สร้างรายได้ให้กับเราได้เนี่ย เราก็เอาแบบของเขาเนี่ยมาปรับแต่งนิดหน่อยให้เป็นแบบของเรา แต่ว่าอย่าปรับแต่งจนเหมือนจนเกินไป เพราะว่า ทาง Redbubble เนี่ยจะ ทำการตรวจลิขสิทธิ์ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราโดนแบนเนี่ย ครั้งแรกครั้งสองก็ต้องมีครับ ซึ่งมันจะตรวจเราเข้มมากขึ้นครับ ซึ่งที่ผมมองก็จะเป็นพวก เสื้อกะโหลกที่เป็นแนวแบบ chopper นะครับ พวกฮาร์เลย์อะไรเงี้ย ผมว่ามันมันเท่ดีนะครับ อันนี้เข้าไปดูข้างใน อืมนี่ครับ อันนี้เขาสกรีนเป็นข้างหลังนะ เออ ก็เท่ดี โอเค ต่อไปก็จะเป็นการลงผลงานนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำไว้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ก็เลือกมา ที่ผมบอกคือเป็นหัวกะโหลก แล้วก็มีผ้าคาดหัวนะครับ อันนี้เป็นรูปหมี โอเค อยู่ตรงนี้ คลิกเข้าไปนะครับ เมื่อเราอัปโหลดผลงาน อัตราส่วนของรูปนะครับ ผมตั้งไว้ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย นะครับ เป็นอัตราส่วนที่ค่อนข้างที่เราจะปรับใหญ่ได้ปรับเล็กได้นะครับ เราสามารถที่จะเลือก สีของเสื้อได้นะครับ เลือกขนาดของลายที่เราวางไปได้นะครับ สามารถที่จะเพิ่มไปในหมวก อันนี้ผมปรับ สามารถปรับขยายภาพได้ อันนี้เราก็ปรับไป ดูว่ามันตรงไหม เราอยากได้อยู่ เราอยากให้ลายของเราเนี่ยอยู่ส่วนไหน อ่า ก็ปรับไป โอเค อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต ปรับแต่งสินค้านิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นเคสโทรศัพท์ ถ้าเกิดว่าเรามองว่ามันไม่ work เนี่ย เราก็ไม่ต้องที่จะไปติ๊กก็ได้นะครับ เราก็เอาออกไป อันนี้เป็นที่วางเมาส์ ปรับปรับไม่ตรง ผมมองว่าลายของผมเนี่ยมันสามารถอยู่ได้ทุก ผลิตภัณฑ์ของเขานะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ อยากอัปโหลดผลงานอยากสร้างรายได้ได้เนี่ย คิดว่ามันไม่ work ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นผ้า เอาไว้ผ้าอ่า อ่ะปรับไป อันนี้เป็นส่วนของกระเป๋านะครับ อานานาฬิกา โอเค ปุ่มไม่ work ไม่ work โอเคอันนี้เป็นผ้านะครับ นี่เป็นกระเป๋า เข็มกลัดผมว่าน่าจะไม่ค่อย work เอาออกดู อ่ะเมตร เมตร อืมพอได้ไหม อ่ะลองดู สักนิดหนึ่งนะครับ โอเคผ้ากันเปื้อน อันนี้ไม่ work ไม่ work ไม่ work อ่าในส่วน ในส่วนตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาจะ media นี่คือประมาณว่าอ่าสินค้าอ่าลายของเราเนี่ยที่เราทำเนี่ยมันเป็นประเภทไหน เป็นพวกรูปภาพไหมหรือว่าเป็น ที่เราดีไซน์ออกมาหรือว่าเราปริ้นออกมาหรือว่าเป็นงาน art งานเขียนอันนี้เราก็สามารถเลือกได้นะครับหรือว่าจะไม่เลือกก็ได้แล้วแต่เรานะครับอันนี้ผมไม่เลือกเนาะ ต่อไปก็เขาถามว่าตรงนี้คือคือเวลาเราจะอัพรูปเนี่ยเขาจะให้เราติ๊กสุดท้ายนะครับประมาณว่าเรายืนยันแล้วเราจะส่งงานแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับคอนเทนต์เนี่ยที่เราทำเนี่ยลายของเราเนี่ยเด็กสามารถที่จะเข้ามาดูได้ไหมงานของเราซึ่งผมมองว่าหัวกระโดดตรงนี้ก็ก็น่าจะได้อยู่นะมันไม่ได้เป็นสิบแปดบวกเท่าไหร่นะครับเป็นงาน art นะครับก็ no ไป no ประมาณว่าสามารถเข้าถึงได้นะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของการใส่พวกคำหลักนะครับแล้วก็แท็กแล้วก็อธิบายสินค้าของเราเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่สักครู่นะครับ ตัดมาตอนที่คีย์ไปเรียบร้อยนะไปหาข้อมูลนู่นนี่นั่นมานะครับก็ใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งแท็กอะไรเอ่ย ในส่วนของคำหลักเนี่ย keyword หลักเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาสอนแนะนำอีกทีนึงว่าเราจะมีเทคนิคในการใส่ key หลักหรือว่าคำหลักยังไงส่วนแท็กแล้วก็พวกคำอธิบายต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาแนะนำอีก part หนึ่งอันนี้คือใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนอ่ะอันนี้ใส่ไปเรียบร้อยแล้วโอเค ดูความเรียบร้อยอีกทีนึงโอเคไหม คือเสื้อ โอเคต่อไปก็กด Save Work เลยครับ รออ่า process ประมาณ สองวิเมื่อครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วงานของเราก็จะไปขึ้นอยู่หน้าเว็บนะครับนี่คือสินค้าของเรา ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับหรือว่าอยากให้ทำคลิปอธิบายตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ซึ่งคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแรกของผมอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยแต่ก็อยากที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่หารายได้เสริมหรือว่าว่างๆไม่รู้จะทำอะไรหลังเลิกงานหรือว่าอยากหาอะไรทำเนี่ยครับลองมาสมัครแล้วก็ลองมาลงผลงานทิ้งไว้ก็ได้ครับถ้าหากว่าสินค้าของเราเนี่ยโดนใจลูกค้าเนี่ยเขาก็จะสั่งซื้อแล้วก็เราก็จะรอรับตังค์อย่างเดียวซึ่ง ส่วนแบ่งหรือว่ากำไรเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากให้อธิบายเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำแยกอีก part ก็ได้นะครับส่วนสำหรับคลิปนี้ก็หากมีอะไรผิดพลาดก็แนะนำเข้ามาได้อย่างที่บอกคือนี่เป็นคลิปแรกของช่องผมนะครับอาจจะพูดติดๆขัดๆไปบ้างแต่ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมีรายได้กันในช่วงที่เศรษฐกิจแบบนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ